ผู้รักษาความสงบ
ใช่
เออย้ายมากอะจังสี่ดอกมากกับมากยากเติมอยู่ได้เนาะ
เอาทั้งทั้งลัดทงลัดโคกมาจ้ะ
ลัดบ่ลัดบ่พ่อทางคือหูหนูนี่แหละ นอกนั้นตาเข่าเบิด
ไอ้
ไปเหยียบของเพิ่นก็บ่ได้
เป็นหยัง
เอาเพิ่นตาเข่าเนาะ
เขตบ้านเราเป็นเขตอุดมสมบูรณ์เมื่อนี้พี่น้องครับมาประท่านหอดหนางานเนี่ยเพราะหยังค่าเกี่ยวเข่าอยู่
เออ
เดี๋ยวนี้ล่อรถเกี่ยวเข่าลงเข่าลงหมดเลยเด้
เกี่ยวหอดกลางคืน เดี๋ยวเนี่ย
เออ
เหลืองเต็มทุ่งหน้าเลยว่ามันแผ่นสีทอง
โอ้จักหยังเป็นหยังม่วนใส่กันอยู่กับมี่
เออเดินทางมาหอดไผ่บึงพี่น้องเอ้ยจากโคราชต่อรถมาหลายต่อ
จ้า
มาหอดไผ่บึงปัดหิวเข่าจะได้บาทนี่
อ้าว
หิวเข่าก็ตาตีได้แล้วข่อยล่วงเขาไปร้านขายเข่าเขาเขียนว่าข้าวราดแกง
เอาธรรมดา
ไปสั่งมาแล้วมันบ่แม่นข้าวราดแกงมึงเอ้ย
มันเป็นอะไรล่ะคุณยาย
มันเป็นแกงราดข้าว
แบบไหนครับ
ทำไมเขียนอย่างนั้นน่ะ ก็เขียนว่าข้าวราดแกงก็ต้องเอาข้าวราดแกง
อันนี้ล่ะ
อันนี้เอาแกงราดเขามาให้
โอ้และไม่พอใจเลย
ไม่พอใจเพราะว่า บ่ตรงสเปค
อื
ก็เลยบ่กิน
ม จ้ะ
ลวงเขาเซเว่นให้มันแล้ว
เออ
ซื้อเขากองมากองหนึ่งไปให้เคาน์เตอร์เขาคิดตังค์
เออ
บ่นึกบ่ฝันว่าสมัยซุมือนี่เซเว่นเขาสิมีมอเตอร์ไซค์ขายแล้ว
บ่มีหรอกครับบ่อะไร
มี
ขายแต่เครื่องดื่มกับอาหารครับ
พนักงานถามกูอยู่
ไม่มีครับ
เอาเขากองมาเคาน์เตอร์ปุ๊บนี่นั่งนั่นถามกูเลย
ถามว่า
ยายเวฟไหม กูกูก็เลยว่ายายขี่ไม่เป็นลูกขี่เป็นแต่จักรยาน
ยายเข้าใจผิดไหม
อะไร
เขาถามน่ะเขาบอกว่าอบไหม
อบไหม
เออ
อ้าวมาบ้านกูเอิ้นมกหมอเนาะ
อุ้ยเป็นไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเว้ย
ยายนี่เล่นเฟซเป็น
เออเออ
ว่าก็เล่นได้สองเดือน
นี่นะ
เออ
ทันสมัยนะยาย
ลูกหลานสมัครให้รู้ตนว่าอยากให้ยายเหงาว่าฉัน
จ้า
สมัครเฟซให้พอสมัครเสร็จปุ๊บว่างสองเดือนที่แล้วเนาะ
จ้า
สองสามมือนี่เคลียร์ได้เคลียร์ไปเคลียร์มาไปเห็นมูในเฟซนั่นปกติมันเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วมันว่า
เออ
เออมูเขาในเฟซเขาโพสต์ว่าพ่อเขาตาย กูจะแสดงความเสียใจน้ำเขา เฮ็ดหยังบ่เป็นกฎนี่โป้เยี่ยมเลยเนี่ย
โอ้ นี่บ่เกิดเรื่องเกิดเล่า
เนี่ย
เออ
ที่นี่เคลียร์อีกปันนี่ไปพ่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงรับสมัครเอาดิชั่นศิลปินนักร้องจำนวนมากย้ายมาเลย
ไป
ลวก
ยายยายดูวันไหน
ดูวันนี้
โอ้ยยายเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อสี่เดือนที่แล้ว
เอ้า
บอสโจน่ะเขารับสมัครนักร้องมาออดิชั่นนี่สังกัดวงสาวน้อยแพ็คและก็สาวน้อยลำเพลินโชว์เฮ็ดสองวง
สี่เดือนที่แล้ว
แมน
กูหาก็เติมเน็ตดิสัน
คุณยายร้องเพลงเป็นเขารับแต่อายุสิบสี่สิบห้าครับ
นี่แหละสิบสี่ฮะนี่แหละสิบสี่
เป็นไปไม่ได้หรอกครับ
เป็นไปได้
สิบสี่ยังไงครับ
พอสอกู
พศเกิด
อ่าพูดไม่ผิดนะ
ห้าสิบกว่าแล้ว
พศสิบสี่
โอ้พอร้องได้ไหมลองให้ฟังสักหน่อย
เพราะเพราะเพราะได้เพราะได้เพราะได้
จ้ะเผื่อมีศิลปินขาด เอา
เสียย่ายในเด้อ เสียกันเสียกัน ศรีสะเกษกันเอง ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้วเคยรักเมียแน่วแน่ ไม่แปรเปลี่ยนพัน เมื่อมาเจอเธอเก็บไปเพ้อจนใจไว้วัน ลงเอ่ยเรารักกัน เบ่งบานอยู่ที่กลางใจ วันนี้มีใจแบบ
โอ้ย
กูได้เอาไม่ลงเว้ย
จักอีหยังดอกเว้ย แต่มาทางนี้
นี่อย่างกำลังมวน
มาทางนี้อยากฟังเป็นภาษาถิ่น
ภาษาถิ่น
มีเพลงภาษาถิ่นไหม
มันยัง
เอ้า มาเห็นบ่
ภาษาถิ่นน่ะ
เออ
มีแต่จ่าโดยตอนแล้ว
อะไรจะด้วย
จ่าโดย ตั้งแล้วกูได้ยินแต่กูย่างไก่ผ้าเขาเขาว่าจ่าโดยว่าเถอะ
ลองลองลองเพลงร้องร้องร้องเป็นภาษาถิ่นนี่หน่อย
ระโอนบองเอ้ยไงเน่ไงเจียวิเลียละออ เอ๊ เบอร์ทะเนียงจองบ้านนางกลอ หอยเนียงโยสราวเตอ กัน เอ๊
ฉี่เดียดปากได้วะ
ที่ไม่เขียดเหยียดปากหรือยัง
แปลให้เอาแปลให้ฟังหน่อยครับพอดีผมผมผมอยากจะทราบภาษาถิ่น
กูจะ กูยี่หูที่ว่าแปลว่าจังไหนกูก็ห้องตามเขาเนาะ
แล้วไปได้มาจากไหนล่ะ
แต่ที่ลงทงลงท่าหาผักหาหญ้าไปแต่ตัว เออ
พูดแต่ว่าเสียงดีมากเลยแต่ว่าขออนุญาตนะครับศิลปินเราเต็มแล้วครับ
โอ้ยเมื่อก่อนสัตว์
ยาว ยังขาดอยู่พอดีบอสโจกเฝ้ายุ่งนึงอะล่ะก่อนสิขึ้นมาบอกว่าขึ้นไปหน้าเวทีถ้า เปิดรับสมัครให้หน่อย
เปิดเปิดรับสมัคร
เดี๋ยวนี้ต้องการคนพากย์เพราะบอสโจกำลังจะสร้างหนังไง
หนัง
เห็นว่าเราโพสต์เมื่อวานเมื่อก่อนมือนี้กับโพสต์เมื่อมือเลย
เออ
ทำหนังทำภาพยนตร์ขึ้นมาเลยหนึ่งเรื่อง
เรื่อง
เอาเอาเอานั่งนั่ง
นี่เหรอบอสโจเราเห็นเป็นผู้แรก
เรื่องอย่าง
ของวงการหมอลำ
ไปหาไม่แล้วใส่น้ำแน่นี่
เรื่องอย่าง
หนังเรื่องขายอ้อ
โอ้ค่ายอ้อ
ใช่
พอจบค่ายอ้อละสั่งต่ออีก
เรื่องหยังครับ
ค่ายเข่า
อุ้ยมันประมาณจังสั้นครับต้องการคนพากย์เสียงใหญ่ๆครับ
เสียงใหญ่ๆ
อ่าต้องการคนพากย์เลย
สวัสดีพี่น้องชาวชน เป็นไงสบายดีกันทุกคนป่ะ ได้ครบกันหมดยังเงินหมื่นน่ะได้ยัง บอกแล้วให้ทำบัตรคนจนทำบัตรคนจนไม่เชื่อเดี๋ยวพระทุ่มเรือโบเดียม
อย่าพูดให้ช้ำใจได้ไหม
อะไร
บัตรคนจนฉันก็ทำไม่ได้ ไอ้สมัครนี่สมัครตั้งแต่คนแรกกระทั่งเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้เลย
ที่ อ๋อ
เฟสสองเฟสสามยังค้างอยู่อันอันอะไรเลขสามขันที่สามอยู่นั่นน่ะ
มา ลายลายลายถามลายถามลาย
โอ้แต่คิดถึงแกเนาะ
เออ มีสีสันจ้ะ
<laughs> นี่สิ
เอารับไปนี่
ฮะ
รับหรือยังนี่
อ่ะตอนนี้คือแล้วคือแล้วต้องการคนพากย์เสียงเป็นหนังเป็นภาพยนตร์
อืม เป็นหนังเลย
ใช่ขึ้นหัวม้วนให้หน่อย
คือหลายเรื่องแต่ว่า
เพชรบ้านแพงโปรดักชั่นภูมิใจเสนอ ให้เสียงภาษาไทยโดยคัมมอสณดินแดนแอฟริกาใต้ ลุ่มน้ำป่าอเมซอน ยังมีฝูงกอริลลาอยู่ฝูงหนึ่ง ซึ่ง อยู่ในป่าลึก
อันนี้เป็นสารคดี
ในฤดูหน้าแล้ง กอริลลากลุ่มนี้ จะออกล่าหาอาหาร บางครั้งตัวผู้ก็แสวงหาตัวเมียเพื่อจะมาผสมพันธุ์
อ๋อแสดงว่าเขาอยู่กันเป็นคู่คู่
และเอามันคือมีเสียงปี
อุ๊ยเอาพ่อแหลมด้วยนี่
เมงธรณีกันแสงบัด
นี่นี่นี่พ่อแหลมพ่อแหลม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แหลมทองการแพทย์ หรือนายสมบัติพิลาจันทร์ เกิดวันที่ ห้า สิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สิริอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ในสมัยที่เขายังมีชีวิตอยู่ เขาเป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่เสียสละแก่สังคม งานที่เขาชอบที่สุดมากที่สุดการกีฬาที่ชอบที่สุดก็คือการจุดบั้งไฟ บางครั้งไปจุดบั้งไฟตรงไหนก็ช่างเสียเงินวันละเป็นหมื่นสองหมื่นก็ก็เสีย
โดยเฉพาะมาทางศรีสะเกษยโส
ใช่ ศรีสะเกษก็มาแหลมทองการแพทย์นั้น
เศร้าอ่ะ
เด้อค่ะ